ไม่ทันไหนแต่ทุกวันก็ทำอยู่นะถ้าต่อไปนะ โอเคตอนนี้คงไม่เป็นไรแล้วโอเคนะครับ
นะคะในการ ดูแล สุขภาพ
คือจะหมอเป็นหลักคือถ้าใครลงได้
เพราะเรา ในการคัดกรอง
คือเรื่องวัคซีนเนาะ คือของเราที่ทีมเขาขาดแต่
ดูชื่อที่
ก่อน7น้อง2 7 น่ารักจริงๆเลยเปิดเทอมก็มาโรงเรียนแล้วเนี่ยหนูไม่กลัวโรงเรียนใช่ไหมหนูไม่กลัวครูใช่ไหมลูก
ไซต์เนี่ยนะครับ311โรง ทีนี้ในการเตรียมการของเราตอนนั้นนะเราก็จะให้โรงเรียนเนี่ยประเมินด้วยไอ้ Stop COVID Plus นะครับทุกโรงเรียนนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้รับทราบผลการประเมินแล้วว่ามีความมั่นใจในเปิดตอนวันที่1นะครับตอนนี้เหลืออีก146 โรงเรียนเนี่ยเป็นการเปิด onsite เพื่อให้ครบทั้งจังหวัดนะครับงั้นเปิด onsite ครั้งนี้ก็ขอให้มีความมั่นใจว่าเราได้ประเมินตาม 44 ข้อเนี่ยครับของ สาธารณสุขเนี่ยจึงมีความมั่นใจว่าเปิดได้แต่ว่าโรงเรียนก็ไม่ได้ให้เปิดนักเรียนมาหมดนะครับเราจะมาเรียนเป็นบางชั้น ให้สับเปลี่ยนกันครูก็จะสับเปลี่ยนทั้งออนไลน์ onsite นะครับเพื่อเราดูสถานการณ์ว่าในช่วงระยะหนึ่งเนี่ยสามารถเปิด onsite ได้หรือยังถ้าเกิดว่าสถานการณ์โควิดของเราไม่มีเนี่ยเราก็สามารถจะดำเนินการได้นักเรียนก็จะได้รับการเรียนรู้ได้เต็มหลักสูตรนะครับ
ถ้าเกิดสมมติเจอเคสนะคะ
ก็คือผมก็อยากจะฝากโรงเรียนทุกโรงเรียนนะครับเนื่องจากวัดอุณหภูมิแล้วถ้ามีเจอลักษณะยังไม่ถึงว่าติดโควิดนะครับเพียงแต่ว่าเราต้องประสานสาธารณสุขหรือนักเรียนในชุมชนเนี่ยก็ให้ที่อสม เท่าที่ผมไปตรวจดูโรงเรียนเนี่ยอสมมาร่วมตั้งแต่เช้าเลย มาสร้างความมั่นใจให้กับการศึกษาว่าเขาสามารถที่จะอยู่ในโรงเรียนได้ปลอดภัยและกลับได้อย่างปลอดภัยนะครับ
ระหว่างนี้ทางโรงเรียนจะต้องมีการปรับปรุงหรือว่า
คือในช่วงระยะแรกเนี่ยก็เน้นย้ำไปที่ทุกสถานศึกษานะครับว่าต้องให้ความสำคัญเพราะว่าถ้าหากว่าเกิดมีปัญหาขึ้นมาเนี่ยเราก็จะเข้าทบเป็นวงกว้างเพราะถือว่าไอ้คลัสเตอร์ของโรงเรียนไม่น่าจะเกิดขึ้นนะเราก็จะให้เฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดนะครับ